บ้านคำกี่บ่มีทางคือเก่าบ้านคำกี่บ่มีทางคือเก่าน้องก็จำบ่ได้จักมันลองจังใด
ฟังเด้อโอม
โอ้ยไม่เอา โอ้ย
เอาหงทองหงทองนั่งร้องนี่อันอีเพิ่นสิไทยสิตัดลงแมน
แล้วมึง
หงทองก็ได้
สายลมและก็โชยพัดต้องสาวหงทองออกมาร้องลำเพลินโยกย้ายไปเสิร์นเสิร์นอะไรวะโยกย้ายไปเสิร์นเสิร์นร้องลำเพลินเสียเสียงสอร้องเพลงคอแคนแหล่งซึ่งเสียงสุดหาวและเสียงแค้นก้าวต่อและเสียงโซ่ต่อก่อนอีนางน้องโอ้ยแข หัวใจหงทองยังว่างจะมีใครบ้างสมัครเป็นแฟนถึงแม้นไม่หล่อเหลาถึงแม้นไม่หล่อเหลาก็ให้ใจรักไม่คลอนแคลนรักเหนียวแน่นละถึงจนกะบ่จนนะสิกลมหน้าก็สิยอมอยากร่วมกัน จนเงินไม่ใช่ของสำคัญซึ่งกันละแค่นั้นเป็นพอ หากพี่โชคละโนติดต่อหงทองนี่ไปก่อนน้อง รับรักน้องสักหน่อยอย่าให้คอยละเวว่าบอนเกี่ยวกันก่อนละขันเกี่ยวกันก่อนเกี่ยวกันก่อนละนะสอนน้ำพีเหตุจังใดสิได้เป็นของพี่สนองไม่ตีน้องในเป็นยังอย่าลาตาสั่งกันเด้อ หงทองไม่เคยรักใครดวงใจผูกใครเขาจองหงทองไม่เคยรักใครดวงใจขาดใครเขาจองหัวใจทุกห้องว่างเปล่าเสมอไม่เคยจะเพ้อละเมอถึงใครแม้นชอบก็ต้องใจขอให้มีใจรักจริงอย่ามาขออิงและพี่ก็ทิ้งไปหาแฟนใหม่บ่จริงอายอย่าเบา บ่เอาอายอย่ามาและอย่ามาตัวหลอกล่อละพ่อให้กระแปกระเทินละโตกระเทินบ่ได้เป็นบุญต้นสีดาก็ได้ต้องน้อยอย่าเล่นบังสูงละกะเพียงหน้าเอาแต่ทางอายผัดก้าวทอนว่านั่นละนาพี่ชายนาละนาพี่ชายนาละหงทองมาหักอายเธอเด้หัวโอกสิเพเด้อาย
ครับผมนะครับนางเอกประจำวงนะครับนางเอกสาวที่แสนสวยแล้วก็สงบเสงี่ เงียบเรียบร้อยที่สุดครับ ฟังเดออม
อีกแล้วพี่บาสวัสดีครับ
อันนี้เรื่องปันครับขอบคุณนะคะขอบคุณพ่อเข็มที
อย่างลูก
ขอบคุณ อุ้ย ต่อกันเป็นตั้งไหน เอาจ้าก่อนกันนะพ่อ
เดี๋ยวก่อนเดียวก่อนไม่
ขี่รถแท็กซี่
อันเนี้ยก่อน
ลงก่อน
พอเปิดเนื้อเพลงแป๊บหนึ่งลูกเป้าถาเป้าถา
โอ้
นั่นเน้นบอก
เป้าถา
เอา เราสู้กันไปเลยครับ
พ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนหนีบ่เคยจบเลยพ่อ
มันนั่นแหละที่เปิดเนื้อ
บ่เคยจบเลย
ชมรมแท็กซี่ป่ะ
แมน ประมาณ10 กว่ารอบบ่เคยจบเลยออกไปเลย
นี่แหละจบ
ไม่ละจบ เย้เย้ ไปแล้ว
เอ้ยเบิ่งลีลาบัดทีนี้
โอ้ย
มันเป็นธรรมดาหรือเบิ่งหน้าเบิ่งลีลาโอ้ย
เดินเดินชมเจอชมรมแท็กซี่เจ้าเก่าดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำ ส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยนี่แม่อีน้อยมานั่งฟังลำแท็กซี่แท็กซี่มาแล้วมาแล้วแท็กซี่คันใหม่หากินลังพวงมาลัยหากินลังพวงมาลัยส่งคนไปตามสายเส้นทางเบาะหลังว่างบ่มีตังใส่ใจเบาะหลังว่างบ่มีตังใส่ใจขันคุณนายเรียกเอิ้นเงินใส่จังมีพวกแท็กซี่ขับขี่ยนย่านคนโดยสารเป็นนายฝ่ายผมเป็นแรกแพงหรือน้อยราคาขนส่งขันตกลงบ่ได้ให้ไปขึ้นรถเมล์ขับรถเลตะเวนส่งโดยสารบริการแฟ่ๆแต่คนยังเบี้ยวไฟเขียวขึ้นให้ผมเบิ่งเกียร์หนึ่งให้มันถึงบ่อนเบากันแล้วจังลงทางคนคงบ่งเวียนใหญ่ไฟแดงออกรถแห้งคนโวยผู้โดยสารห้องมองขวาสายบ่ได้เห็นไต่ค่าที่ชีวิตครับแท็กซี่บ่มีอะไรผักเสา
กินแล้วครับ
ค่าเช่าก็ยังไม่ได้วันนี้ค่าเช่าก็ยังไม่ได้วันนี้ แท็กซี่แท็กซี่ไปเรื่องขาดเงินขาดเขินอึดเครื่องสงสารไปเรื่องเถิดนะแม่ขวัญตา จอดกันเป็นแถวแถวจอดกันเป็นแถวแถวมาแล้วแท็กซี่คันเก่าขอเล่าให้ผมสักจอกขอเล่าให้ผมสักจอกผมจะได้ออกรถไปหาเงินเพลินแต่มองสองแถวน้องแก้วก็เลยไม่เรียกแท็กซี่รถผมบริการอย่างดีคนขับแท็กซี่ก็ยังไม่มีลูกเมียเบียร์กับเหล้าที่เอาเป็นนิดหน่อยเบียร์กับเหล้าที่เอาเป็นนิดหน่อยเอารถถอยจอดไว้ก็ได้ค่าน้ำมันขึ้นสู่บ้านนั่งอ่านหนังสือพิมพ์เต็มสตินมันแห้งกะเสาแพงเอาหายมองดูไปหลังคาแท็กซี่เสามองดูไปหลังคาแท็กซี่เสาคันที่เมารถค่อยแพงหน่อยบ่ตีรถแท็กซี่คันไม่ใจแพ้กะว่าแต่คุณพอใจสีแลนใจหรือซาบัญชาได้ไว้ดีแท็กซี่หนุ่มรับรองคุณต้องคุ้มคันขึ้นรถผม เดินเดินชม เดินเดินชมเจอชมรมแท็กซี่เจ้าเก่าดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยนี่แม่อีน้อยมานั่งฟังลำ มามาสิคนขับแท็กซี่เพื่อนฝูงสูงต่ำขับรถหาเงินหน้าดำขับรถหาเงินหน้าดำแล้วมาลงลำให้หน้าตาชื่นบานถึงบ้านเราจะเช่าถึงข้าวเราจะซื้อแต่ก็ถือว่าอยู่ไม่นานอีกหน่อยเรากลับอีสานอีกหน่อยเรากลับอีสานเรามาสำราญให้สวงสีหามาเด้อเพื่อนมานั่งกินเป็นหมู่มาเด้อเพื่อนเฮามากินเป็นหมู่ให้มีแห้งต่อสู้กันแล้วจังนี้พวกแท็กซี่น้องไม่มาเมาเอาให้มัน
ดำมีดีปะ
พวกแท็กซี่ที่มาเมาเอาให้มันเดินเทศจะก้าวขึ้นเมื่อบานก้าวขึ้นเมื่อนอนบาน
จบไปนี่
จบแล้วพ่อ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ครับผมขอบคุณนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์พ่อหลอดด้วยนะครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็ของไอ้มนต์แค้นเอามาลองเบิ่งว่า
เอาเข้าไปแต่
ตะกี้เป็นหยังเขามีมาไล่
ลำพื้นลูกลำพื้น
เอาลำพื้นก็ขึ้นคือยืนสูงแค่พื้นก็อยู่ต่ำใช่เอาลำพื้นโอ้คนละพื้น
โอ้ย
คนละพื้นคนละพื้น
พี่น้องค่ะแต่ละมื้อแต่ละเว้นพี่น้อง
เอาแต่ลุ่นถูกับพ่อเนาะเอาแต่ลุ่นถูกับพ่อ
จะต่อลุยง่ายอะไร
เอาแต่ลุ่นถูกับพ่อ ลำพื้นปากต้อนพี่น้องสมัยตะกี้ตะกอนครับพี่น้อง
จะไม่พ่อผมเกิดคุณแล้วค่ะ
เด็กหน่อยบ่ท่านหูจักความอีหยัง พากันไปเรียนอันนั้นเรียนอันนี้กลับขึ้นมาบ้านเป็นตาโปโลกปกยังมาเศร้าแม่ก็ถามว่ามึงไปเห็นหยังมาละ สาเหตุมันมาจากนี่ครับพี่น้อง หลุนทูละลูหลุนทุยหลุนทูละลูหลุนทุย สูงสูงครับ
เสียว
เออ
เปลี่ยนที่ล่ำ
สละสาเหตุที่เด็กน้อยตาตูบตาบวม
เออเออ
ไปโรงเรียนกลับมา
มันมีสาเหตุอยู่วันละ
ฮะ
มีสาเหตุที่มาที่ไป
มีสาเหตุกลับมาบ้านเด็กน้อยตาตูบตาโป
เอาเราเบิ่งดูบ้านนี่จังหน่อยเป็นไงตาปุกตาโปไปเห็นอหย่างมา
ลุนทูละลูลุนทุย ลุนทูละลูลุนทุยตั้งแต่กีละมาสี่กันท่าตั้งแต่กีละมาสี่กันท่าพวก
พี่น้องแต่ละมือ
เด็กน้อยพากันไปจอบเบิงพอถึงมือเศร้าตาต่อสู่คุณลุนทูละลูลุนทุย ลุนทูละลูลุนทุย กันนี่ลาสาเหตุที่เด็กน้อยตาตูบตาบวม
ไปจอบเบิ่งหมา
แมนไปจอบเบิงมา
ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง
เอากับผู้ใหญ่เด็กผู้ใหญ่จอบเบิ่ง
ผู้ใหญ่จอบเบิงผู้ใหญ่เลย
เอียงลงโทษลงโทษพี่น้องค่ะ
ม่วนแล้ว
แต่ละวันนะคะบ่มีอย่างพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
พ่อหลอดพ่อผมเรื่องนี้ชอบคลิป
หาเนี่ยมาบอก
อยู่กับผม
คิดไปแล้ว
มวนๆกันค่ะพี่น้องค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
กูฟังไปฟังออก